อุ้ยฮาเต้
Oh my god ไป Ready for love ไปเออนี่คือการดูคอนเสิร์ตค่ะทุกคนไป
love
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ Nuania เย้ ก็วันนี้นะคะมาพบกับการ reaction นะคะอันไหนคะน้องโอมเนี่ยพูดไป
วันนี้เป็น Ready for Love ของ X PUBG Mobile ค่ะทุกคน
อ่าค่ะก็คือเป็นแบบว่าการ์ตูน
การ์ตูน เอ ไอ
แต่สวยเหมือน
แต่ สวยเหมือนมาก
สวยเหมือนตัวจริงไปเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเรามีบัตรคอนเสิร์ต
เอ
<laughs> เหมือนพาน้องไปดูคอนเสิร์ตที่บ้านเนียนะคะเป็นแบ่บว่าคอนเสิร์ตออนไลน์อ่าก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเริ่มค่ะทุกคนเย้
ใช อ่า
ต่อให้เป็นการ์ตูนนะคะก็รู้สึกจะชื่นชมเท่ากับตัวจริงเลยเพราะว่าการ์ตูนสวยมากถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่ม
ใช่ สวย กันเลย
กันเลยค่ะเริ่ม
เย่
อื
เปิดมาปังมา
มโอ้โห
ก ก๊อปปี้มาเลยแบบสวยมาก
โอ้ my god
อลังการ
สวยมากแล้วเหมือนมาก
เหมือนแบบมากๆโอ้ยพี่ดีจู
ความโรเซ่อะมะโอ้โห ไป อุ้ยแล้วพี่จีซูแบบเหมือนเจ้าหญิงหิมะ
ใช่
เอลซ่าหนึ่ง
ใช่
อันนี้ใคร
ลิซ่า
โอ้โห
มาเลยแบบเท่
คือเหมือนฉากในนี้เลยอะ
ๆจริง
ลาลิซ่าป่ะที่ขับมอไซค์อะหรือมันนี่
ใช่ใช่เป็นขับมอไซค์ ไม่ลาลิซ่า
อ่า
ลาลิซ่าขับมอไซค์
เจนนี่
อลังมากสวยมากพี่เนี่ย
อ๋อเป็นแบบเหมือน feel แบบดินดินน้ำลมไฟอย่างงี้ป่ะ
ใช่ดินน้ำลมไฟ เป็นมันเลยอุ้ยฮาเต้
โอ้ my god ไป เออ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 ไปไปไปโอ้
อุ้ย I'm ready for love yeah love yeah
I'm ready for love ไปเออนี่คือการดูคอนเสิร์ตค่ะทุกคนไป
โอ้
เอออุ้ยสวยมาก
อะไร ท่าเต้นเลิศฉากเลิศทุกคนมันสะใจ
อืม ลิซ่าเหมือนมาก
เหมือนจริง
ไปเออ
โอ้ยไปเต้นแล้วเออต้องไปเต้นแล้วว่ะโอ้ยสวยมา
ชอบ
ก
โอ้โหเอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรไม่เนีย้
โอ ยเออเออเออ
อ๋อ มีท่อนแรปด้วย
ชอบความแบบหมีอ่ะ
ใช่หนี
แบบเหมือนหมีแบบโอ้โหเออเออเออวิ่งเออเออโอ้โหแต่ละคน
รอดไหมรอดไหมรอดไหม
แต่ละคนก็คือเลิศใครอยู่บนเครื่องบิน
เลิศมากทุกคน
ทุกคนก็คือเดินกับเครื่องบินไปเลยอยู่กับเครื่องบินไปเลยโอ้ย
ใช่
เหมือนมาก
ขนลุกมาก
โหโอ้
Here I am I'm ready for love เอ้ยไป
ไป เออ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 โหเหมือนมากโดยเฉพาะแบบว่าลิซ่าคือแบบเหมือนมาก
เหมือนเป๊ะ เหมือนยันผม
โอ้ my god
โอ้ย
ลิซ่าว่าเวอร์ชันการ์ตูนคือสวยมากเนาะ
สวยมากพี่นีแบบอุ้ย
โดดเด่น
โดดเด่นมาก
โดดเด่น แต่ทุกคนก็คือสวย โอ้โหโรเซ่ก็คือแบบ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
โรเซ่ก็คือแบบเหมือนมาท่าทางการเอียงคอกันอะไรคือแบบใช่เลย
ใช่
เออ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 
อู้
diamond มงกุ
มงกุฎได้ใส่แล้วหรออันไง
ฎ
อุ้ย วู้
ดีมาก มันมี feel เหมือนแบบอนาคตเนาะ
เป็นอนาคตของเรา
love อะ
อนาคตของสาวๆและชาวบลิง
สวยมาก โอ้โหความเวทีความมง
เหมือนแบบเตรียมแล้วนะ
เออ คอนเสิร์ตแบ็คพิงคอนหน้าค่ะ ก็ต้องทำเวทีแบบนี้เลยนะคะต้องเป็นเวทีแบบว่าเวทีน้ำแข็งแล้วก็มีมงแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ ต้องมีแล
ใช่ไหมมันต้องเป็นการแบบว่าเหมือนกับแบบไกด์ว่าแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตแบ็คพิงอาจจะแบบเป็นมงแบบนี้เวทีแบบนี้หรือเปล่า
้วต้องมี เป็นม ง เออยังไง
เป็นแบบ guideline หรือเปล่าให้ชาว
เป็น
BLINK แอบเดาอะไรอย่างนี้อาจจะเดานะว่าไม่แน่ว่าคอนเสิร์ตครั้งต่อไปเนี่ยเวทีอาจจะเป็นน้ำแข็ง
เอ่อ มงกุฎน้ำแข็ง
อ่า ก็วันนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ตูนนะคะแต่ก็ character คือ
โดดเด่นทุกคนสวยทุกคนและเหมือนมาก
และเหมือนจริงๆรู้สึกเหมือนดูแบ็คพิงจริงๆเลย
ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวแบ็คพิงก็จะมีเพลงใหม่ออกถูกไหมตอนนี้คือมีข่าวแล้วว่าน่าจะออกไปสิงหาถูกไหมใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะต้องถามน้องเพราะว่าน้องคือตัวจริง
เดือนหน้าเดือนหน้าแหละแต่เขายังไม่ได้บอกว่าแบบเออกลางเดือนหรือสิ้นเดือนเขายังไม่ได้บอกเขาบอกว่าเดือนหน้ามาแน
อ่ะ อ่าแต่ว่าตอนเนี้ย สา
่
วๆอ่ะเขากำลังแบบว่าเตรียมตัวอยู
ใช่เตรียมตัว comeback
่เขาก็เลยให้ เอ ไอออกมาก่อน
เอ ไอ เก๋
เอ ไอ ออกมาก่อนเราจะได้แบบเวลาเตรียมตัวแบบเต็มที่กับการแบบเพลงให่ม่นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเย้
ๆใช เย
หวังว่าชาว
้
BLINK ทุกคนจะชอบ reaction ของเรานะคะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็แบบว่าชอบมากแล้วก็ตื่นเต้นมากกับการที่จะแบบเราจะมา reaction อีกเดือนหน้าสำหรับเพลงใหม่ของ BLACKPINK นะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอ BLACKPINK Welcome Back กันนะคะเย้
ใช่แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดคลิปนี้นะคะถ้าเกิดชอบเนี่ยฝากกดไลค์ใช่กด
แชร์กด subscribe
ใช่แล้วก็
กดกระดิ่ง
ใช่ บ๊ายบายชาว BLINK ทุกคน
บ๊ายบาย I'm ready for love เป็นปันวิว ปันวิว love วู้
I'm ready for love I'm ready for love
วู้